นางสาวปัญชิตาเพิ่มทรัพย์ม ห้าทับสอง เลขที่ สามสิบสี่ เมนูไข่ตุ๋นรวมมิตร เป็นเมนูที่เหมาะสมกับวัยเด็ก เพราะมีสัมผัสนุ่มเล็ก เด็กเล็กสามารถรับประทานได้ ส่วนผสมไข่ไก่สามฟอง น้ำซุปหนึ่งส่วนสองถ้วย นมสดหนึ่งส่วนสองถ้วย เกลือหนึ่งส่วนแปดช้อนชา แครอทหั่นเต๋าชิ้นเล็ก มะเขือเทศฟักทองหั่นชิ้นเล็ก หัวหอมใหญ่ครึ่งลูก ผักชี ขั้นตอนการทำ ตอกไข่และตีให้เข้ากันใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป ให้เหลือผักไว้เล็กน้อยสำหรับจัดตกแต่ง กรองด้วยกระชอนตาถี่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อให้เนื้อไข่ตุ๋นนุ่มเนียน คนให้เข้ากันแล้วเทใส่ถ้วยทนไฟแล้วนำไปนึ่ง ใช้ไฟปานกลางประมาณ สิบห้า นาที พอไข่สุกแข็งตัวแล้วเราให้ยกลง ตกแต่งด้วยผักชีแล้วก็เสิร์ฟได้ค่ะ ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการที่จะได้รับ ไข่ไก่มีโปรตีน ไขมัน โอเมก้าสาม โคลีน แร่ธาตุและวิตามินชนิดต่างๆ ช่วยให้การทำงานของสมองและจอประสาทตา มีการทำงานประสานกันได้ดี ช่วยกระตุ้นให้สมองจดจำสิ่งต่างๆได้ดี นมสดมีสารอาหารครบห้าหมู่ ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และสร้างภูมิต้านทานโรค แครอทมีเบต้าแคโรทีน วิตามิน ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส และยังมีสารสำคัญอย่างฟอนคารินอล ที่ช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็ง หัวหอมใหญ่มีวิตามินซีสูง ช่วยรักษาโรคไข้หวัด และป้องกันโรคกระดูกพรุน ฟักทองมีกากใยสูง ช่วยการขับถ่าย และในเนื้อฟักทองมีวิตามินเอสูงมาก ช่วยบำรุงสายตา มะเขือเทศมีวิตามินหลายชนิด ช่วยต่อต้านโรคความดันโลหิตสูง บำรุงสายตา มีวิตามินซีสูง สร้างภูมิไม่ให้เป็นหวัดง่าย แก้ท้องผูก และบำรุงผิวพรรณ ผักชีมีคุณค่าทางโภชนาการหลายอย่าง ช่วยบำรุงสายตา ลำไส้ ต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย เกลือมีสารไอโอดีน ช่วยในการเจริญเติบโตและพัฒนาการของสมอง ขอบคุณค่ะ